โน
ไป
ว่าน้ำตาล
ไป
แล้วคนนี้
ตัวนี้40แล้ว
เปลี่ยนชุดกันเถอะ
คอสล่ะคอสไปไหน
ขาเต๋อเนี่ยเหรอ
คนเนี้ย
แซลมอนไง
ใครก็ได้ฝากอุ้มคอสขับรถไปหน่อยอ่ะ
โอ้แล้วรถมัน
ก็เดี๋ยวมีงานแต่ง มีงานมั่น ของสูตรขาว เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดกันก่อน ก็นี่ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาแสดงความยินดีในงานมั่นหมาย ของฮันนี่และเบบี้ เวลา 4 ทุ่ม ตอนนี้ 3 ทุ่ม 43 ต้องเปลี่ยนเป็น
ไว้เปลี่ยนชุดเปล่า
ไม่ได้เหมอ
เป็นสูทแดง
บอกว่ากวย
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นสูทแดงนะครับเพราะว่าพี่เอฟบอกมาว่า
อยากมาส่งที
ให้เปลี่ยนเป็นชุดสูทแดงเพื่อให้เกียรติสูทขาวในงาน
เขาให้เปลี่ยนเป็นชุดอะไรนะ
ซึ่งสูตรไหนวะเนี่ย
อ๋อ
กระโปรงสั้นกระโปรงยาว
โปรชั่น
กระโปรงอันไหน
มันขาวไปปะ มันเกือบมัน
เนี่ยมันมีกางเกงอันนี้แต่มันเหมือนไม่ขาวเปล่าวะ
ไม่เอา
เฮ้ยคิด
มันแก่
คิดกางเกง52ได้ป่ะมึงลองใส่ดูดิ
52เหรอเป็น
กระโปรงกับเกงเดียว
กางเกง52
เอ้ยสูตรเลขเลย
สูตร32พี่
เออ
ได้
ได้ป่ะคิด
ได้
เออได้
แต่เสื้อข้างในจะเอาแบบให้มันแหวกกว่านี้ดีป่ะ
ถ้าเอาแบบผมนะมันก็จะสวยอยู่แล้วแบบผมนะ
ใช่แบบแต่ง
แกลองเลือกไอ้นี่ดิไม่แกลองเลือกเสื้อข้างนอกแบบมี
ผู้ชายแต่งแบบคิดอ่ะ
กางเกงสีแบบ
อ่ะ
กางเกง
เลขอะไรชุดเลขอ่ะ
กางเกงเลขอะไร
ถ้ามันเอาสีดำนี่สวยนะเทียบ
โอเค
สีดำเหรอ
ไม่
สีขาวดิ
แดงไม่ก็เขาคนที่เขาแต่งเขาขาวไม่ใช่หรอ
สรุปเอาขาวหรือเอาดำกางเกงอ่ะ
สีขาว
ขาวเหรอได้เลย
แซลมอนจะใส่แว่นอันนั้นจริงเหรอ มาชวนกูเปลี่ยนอีกนะกูหมดตัวละ
เปลี่ยนรองเท้า
สรุปแดงทั้งชุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับแดงทั้งชุดเลย
เนี่ยผมพูดงี้กูก็อยากเปลี่ยนเนี่ย
เยี่ยมนะครับ
แดงทั้งชุดไหมเอาด้วย
อีกแล้วกูเสียตังค์อีกแล้ว
เอาตังค์ก่อนแล้ว
โอ้ยอย่าเบียดครับผม
โอ้ยมองไม่เห็นนะตาจะ
ร้อย
บอด
เอ้ยกางเกงสีแดงตอนนี้มันรัดไข่เปล่าวะ
ไม่
มึงดูกูใส่เนี่ยมึงดูกูใส่ก่อน
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
เห็นปะเนี่ยอยู่กลางๆเพื่อนเลยเนี่ย
เฮ้ยแกข้างในสีแดงอะว่ะ
ประมาณ1,100แล้วแหละ
เป็นไรรอบแล้ววันเนี้ย
อย่าดึงผมนะอย่านะ
โหแล้วกูอยู่ตรงกลางเลย
อย่าเลยขอร้อง
ช่างต้องเสียหลักแล้วช่าง
เขียนรองเท้าแป๊บ
ช่างใส่สีอะไรไปช่าง
ไม่รู้เหมือนกันครับกำลังคิดอยู่ ว่าใส่ชุดช่างไปนี่แหละง่ายสุดละ
โอ้อยากถ่ายรูปเลย
ไอ้ดับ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 
โอ้โห
กันก่อนเลยเด้อ
ไม่เป็นไรผม
58แล้ว
อดอปอดอป
เฮ้ย
ไงผมหล่อขึ้นปะ
โนทำไมหล่อจังอ่ะ
แซมอน
หล่อขึ้น100 ล้านเปอร์เซ็นต์
นิดนึง
เฮ้ยเราใส่ชุดนี้ไปตลอดเลย
เอ้ยขอถ่ายไม่ถ่ายรูปก่อนเนาะ
เออพี่อยากรูปก่อนนะพี่สวยดีอ่ะ
ไม่มันทัน airdrop เหรอวะ airdrop เสร็จค่อยมาถ่ายได้ปะ
airdrop ก่อน airdrop ก่อน แต่ต้องไปถ่ายที่งานนู้นอยู่แล้วนี่
โอเคครับพี่ไป
ไม่มีใครเลยเหรอวะ
ช้าสุดแล้วเนี่ยผมเนี่ย
ไม่มีใครเลยเหรอวะ
ใช่พี่
แล้วมีแบ่งคนไปทางนู้นแล้วใช่ไหมแบ่งคนไปฝั่งนู้นยัง
ยังนะพี่
โอเค
ซุปเปอร์โนวา
ไปไปไป
ฝากซ้อมด้วยครับ ช่างคันนี้
เอาเพลงนี้ไป
สีแดงครับ
งานกันมากเลยไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดินเข้าไปพร้อมกันเดี๋ยวเดินเข้าไปพร้อมกัน
มารวมก่อนรวมก่อน
เดินไปพร้อมกัน
เดี๋ยวเดินเข้าไปพร้อมกันเดี๋ยวเดินเข้าไปพร้อมกัน
กินโต๊ะจีน
เฮ้ยเดี๋ยวเดินเข้าไปพร้อมกันฮัลโหลเดี๋ยวเดินเข้าไปพร้อมกัน
เดินตามหลังพีเอฟไป
กล้วยเป็นไรอะกล้วย
ไป
ไป
อะไรกล้วยโยก
เข้าไปก่อน
ไป
ไปพี่เปิดเลยพี่
เปิดเลยนะวิ่งเปิดเลยนะ
ทำไม
ไม่เปิดประตูเปิดประตู
โอเสียโอ ท่าเดินโอ้
ถ้าเดินผม
เงียบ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 
อันนี้ฝั่งเวทีป่ะพี่
โอ้โห สูงจริงๆ
โอ้ยขอบคุณนะครับเชิญด้านหน้าเลยมาพอดีเชิญด้านหน้าพิธีจะเริ่ม
ไอ้นุ้ยมึงดูดิคนอื่นเขาใส่ชุดเป็นทางการ
หน้านี่เลย
กูใส่ฮู้ด โอ้
คนทางสูตรแดง
มันจะไม่เหมือนตรงที่ผมรอกว่า
ในวันนี้นะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม
สูตรแดงนี่
ครับผม
ช่วยถอดหน้ากากด้วยนะฮะ
ครับผม
บังเฟรมน่ะบังเฟรม
โอ้ยบังหมดเลยอ่ะ
คนหัวทองถอดหน้ากากด้วยครับ
ไอ้นะ
อ๋อเปลี่ยนแล้วเหรอ
โบแดงปะเนี่ย
ใช่
คิดทำไมเอา
ถอดหน้ากากด้วยครับ
เฮ้ยซ่อนเลยไหม
ใส่เลยครับใส่เลย
ก็ขอแสดงความยินดีกับ คู่รัก คู่นี้ก็คือ คุณเบบี้และ คุณฮันนี่นะฮะ เดี๋ยวเรียนเชิญ ฝ่ายหญิง ที่นี่เลยนะครับผม
สินสอดทองมั่นนะฮะ นี่ครับจะเป็นรถหนึ่งคันนะครับรถเจเตอร์หนึ่งคันมูลค่า 230,000 บาทครับ
แล้วก็แหวนมั่น ราคา 150,000 บาทครับผม
เย็นกว่านี้หน่อย
หันมานี่
มา
ให้เจ้าสาวและ ให้ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายแลกแหวนกันเลยครับผม
เรียนเชิญครับ
เขาทำที่
งั้นเรา
มายืนข้างพี่
เราเขียบเข้าไปอีกหน่อย
โอ้ย
กองไฟค่ะ กองไฟ
เจ้าสาวกอดกันหน่อยค่ะ
กอดเลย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 
กอดกอดเลย
สีกันแน่
จัดเลย
กอดพ่อ
กอดเลยกอดเลย
จูบเลย
อโน
โอ้โหเกินไป
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยนะฮะ แล้วกันนะ
เดี๋ยว
จัดเลย
ขอตัวแทนจากสูตรดำมาพูดยินดีหน่อยครับผม
ต่อไปนะฮะขอเชิญตัวแทนแต่ละแก๊งนะครับกล่าวคำอวยพรฮะ
ครับผม
แล้วก็ทีมงานจากหน่วยงานอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจและหมอนะครับกลับเรียนเชิญนะฮะ
เดี๋ยวขอสูตรแดงก่อนก็ได้ครับผม
แก
พอแก๊งเราจะเอา
พี่จะพูดว่าอะไรวะ เจ้าบ่าวเป็นคนดี เจ้าสาวเป็นคนดี
โอเคพูดได้เลยไหมครับ
โย
พูดได้เลยครับผม
กลับไปเชิญครับ
ผมก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับคุณเบบี้ กับคุณฮันนี่ มีความสุขมากๆนะครับผมมีลูกมีหลานกันไวๆนะครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คำอวยพรนะครับ
PF นะครับ
ครับ
โอเคครับ
ทางบางมายังครับผมทางบาง
เดี๋ยวมา
ยังเลยครับ
บางเปิดกระชาเสร็จยังเนี่ย
โอเคงั้น ขอทางด้านฝั่งนี้ก่อนนะครับผมขอตัวแทนหนะครับ
จีบเหมือนกันเลยนะคะ
จะวันนี้เลยเหรอบ้าง
เดี๋ยวเชิญผบ.ดีกว่าเชิญผบ.
ผบ.ครับ
ผบ.มือ
ผบ.ขึ้นไปผบ.
พี่ละช่องละกัน
ครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับคุณเบบี้และคุณฮันนี่นะครับผมที่คู่รักกันในครั้งนี้ ก็ขอให้ทุกคน
เดี๋ยวไม่ต้องหยบพี่ก้องไฟเข้ามา
รักกันนานๆนะครับผมมีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็มีลูกมีหลานมี หลานให้ยายเลี้ยง
ไปไหนมาเจ๊
ก็ขอบคุณมากครับขอให้แต่งไวๆครับผม
โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ บางต้องมาแล้วจังหวัดเนี้ย บางจะเบิดนานไม่ได้บาง
ให้ป้ามาพูดก่อน
แล้วก็ขอตัวแทนจากสูตรขาวนะฮะหนึ่งคนครับ
โอเคละมาแล้วมาแล้ว
เอาหัวงู
บังมาแล้ว
ใจเย็นบัง
โอเค
ก็ ขอแสดงความยินดีกับ คู่รักคู่นี้ด้วยนะครับขอให้มีความสุขมากๆรักกันนานๆมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
นี่ก็ถือบ้องไปไหนมาไหนเลยนะโจ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
อยู่คู่กันตลอดไปครับผมครับ
ขอบคุณเดฟนะครับ
เรียนเชิญคุณบังครับผม
บางมึงเอาคาตานะสับไหม
ใจเย็นนะครับ
จริงๆแล้วบังก็ไม่มีอะไรจะพูดนะแต่บังจะให้เป็นคำขวัญละกันนะ
โอเคครับ
ก็
ทุกคนอย่ามองบนทุกคนอย่ามองบน
เมียต้องอดทนต้องเป็นคนที่เคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียรักคนเดียวอย่าไปเที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องตัดใจเพราะยังไงเขาก็คือเมีย
โอ้โห เฉียบ
เฉียบครับบัง
เฉียบครับ
เฉียบเฉียบ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
รักเมียอย่าขี้เหล้าถ้าเมียเหงาเราจะเสีย รักเมียอย่าอ่อนเพลียคนรักเมียต้องแข็งแรงรักเมียอย่าเที่ยวดึกมันจะคึกผิดสำแดงรักเมียอย่าโดนแรงค่อยๆแซงอย่าขับไว รักเมียต้องยอมเมียเพราะว่าเมียไม่ยอมใคร รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมียรักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใครชาติหน้าเกิดชั้นใดจงจำไว้อย่ามีเมีย
ขอบคุณ
ดีหมดจะวันสุดท้ายเฮ็ดเค
สมกับการที่รอมาตั้งนาน
ถือว่า
โอเค จะจบแล้ว
ที่รอ
อ๋อคือที่บางเหม่อไปเมื่อกี้ก็คือไปท่องกันนี้มาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เตรียมสคริปต์เตรียมสคริปต์
โอเคครับผม ก็ผมก็ หมดยัง
ป้าบอกป้า
ขอเชิญฝั่งพ่อฮะฝั่งพ่อฝ่ายหญิงฮะ กล่าวคำอะไรสักหน่อยฮะ
ป้าก็ไม่มีอะไรจะพูดมากหรอก ฝากดูแลให้ฮันนี่แทนป้าด้วยละกัน อย่าทำให้ฮันนี่เสียใจก็พอ แต่ก็ตามอย่าตามใจมาก เดี๋ยวดื้อ ป้าก็รักลูกคนนี้ เท่ากับลูกๆคนอื่นแหละแต่ ป้าก็ต้องมีหน้าที่ทำไม่มีเวลาดูแลเหมือนเมื่อก่อน ฝากดูแลด้วยแล้วกัน
ได้
ป้าอย่าร้องนะ
ผมก็จะบอกป้าด้วยว่า ผมไม่รู้หรอกว่าทุกคนในนี้จะทราบหรือไม่ว่าผมเนี่ย รักฮันนี่มากครับ แล้วก็ <coughs> ผมเคยสัญญากับป้าว่าผมจะ รักฮันนี่ แล้วก็ดูแลเขาเป็นอย่างดี นะครับผม แล้วก็ผมอยากให้ป้าเชื่อใจผมหรือว่าครอบครัวผมอะไรเงี้ยเชื่อใจผมด้วยว่า ผมจะทำให้มันเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรักของผมหรือว่าเป็นครอบครัว นะครับผมก็จะดูแลเป็นอย่างดี นะครับ ครับผม
โอเคครับ
เบบี้พอดีมีเพื่อนรักมาหานะเพื่อนรัก
หมอล่ะครับ หมอไม่ขึ้นสักหน่อยล่ะครับ
ขอตัวแทนทาง
กิ้งไก่หมด
แพทย์หน่อย
ไป3 ชิ้นละ
ทางหน่วยงานแพทย์และหน่วยงานช่างครับเรียนเชิญครับ
ก็ขอ
เอาแยกกันทำไมครับใจเย็นครับ
ดีฮะใจเย็นต่อแถวฮะต่อคิวฮะ
เชิญเลยครับผม
เชิญผอ.ก่อนฮะ
ก็ขอสวัสดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีเนอะ ก็ขอให้ทางฝ่าย ชายกับหญิงก็รักกันนานๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
จริงป่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณ
ผมดินแดนนะครับ ก็ขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆนะครับ ตกลงอันนี้นะงานแต่งหรือว่างานมั่นฮะ
งานมั่น
งานมั่นงานมั่นครับ
งานมั่นใช่ไหมครับ ก็ขอให้มีงานมงคล ในเร็วๆนี้นะครับ ขอให้รักกันไปนานๆ ขอให้ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ก็ขอให้มั่งมีให้ร่ำรวยกันทั่วหน้านะครับ ผู้ชายก็อย่ายอมเมียมากนะ เดี๋ยวก็
ออริจินอารมณ์ดีแต่ผมปวดหัว
ครับ
เดี๋ยวเชิญ
ผมก็เงินทุกวันนี้ก็อยู่กับเขาแหละครับ
มีอะไรจะแซวผมอีกไหมครับ
ขอแค่อย่าทะเลทลายอย่าทำให้เขา ถึงผมจะไม่รู้จักฝ่ายหญิง แต่ผมก็รู้จักบางคนนะ
ต่อครับ
นะ
โอเคครับผม
โอเค ก็แค่นี้แหละครับ
ผมสัญญาว่าผมจะ
ขอให้มีความสุขทั้งคู่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวขอให้เบบี้
อย่าเพิ่งขอเชิญช่างนอกเมืองด้วย แล้วก็ ใส่แก๊งครอบครัวนี้ด้วยครับ ครอบครัว ใส่
ย้ายหน่วยไม่ได้
อะไร
ได้ยินครับ
เชิญด้วยครับคุณโจครับคุณโจเชิญด้วย
คุณโจ
กล่าวให้น้องซะหน่อยครับ
ใช่ครับ
เชิญ
ขออนุญาตเก็บภาพนะครับ
ได้ครับได้
ว่าไงพี่ เดี๋ยวพี่แกงจืดมา
เดี๋ยวเนี่ย
ครับผม
เชิญ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ก็ได้
ขอให้รักกันตลอดไปนะ เรื่องเล็กน้อยก็ยอมกันไปนะครับผม
ครับ
นะ มีความสุขมากนะครับ
มาดอกไม้ลงก็ได้
ขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับ
โอเคฮะ
เดี๋ยวเชิญช่างนอกเมืองด้วยนะครับ
ค่าที่เท่าไหร่
มอนทำอะไรของมึงน่ะ
แกงจืดอยู่ไหนอ่ะแกงจืด
ทำโพสอ่ะ
นี่ไง
พี่ชายก็ไม่เรียกเลยนะ
นี่ไงพี่แกงจืดมาอวยพรน้องหน่อย เดินมาข้างหน้า
ในฐานะช่างนอกเมืองด้วยเนี่ย
นะโอเคเป็น
พี่ก็ขอ ให้น้อง
หันหน้ามาทางนี้สิหันไปทางไหน
ทางโน้นทางโน้น
ไอเดียอะไรไว้
อ่ะ
กระเป๋าอะไร
พี่ขอให้น้องมีความสุขนะ
172
เอาแบบซึ้งๆเลยพี่จัดซึ้งๆหน่อย
ตรงนู้นกระซิบอะไรกันนะฮัลโหล
กันไม่มีอะไร
กระซิบอะไรกันนะ
รักกันนาน
ๆครับผม
172
ครับ อยู่ดีมีแห้ง โอเคไหม
โอเคนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่แกงจืด
ด้วยนะครับผม
สุขนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แล้วก็ขอเชิญมารีด้วยที่เป็นในฐานะมีของ ฮันนี่ที่ดูแลฮันนี่มา แล้วกัน
อ๋อก็
ม้าบุญธรรม
เดี๋ยวนะ
จริงๆฮันนี่อาจจะไม่ใช่ลูกม้าแท้ๆเนาะแต่ว่า ฮันนี่คงรู้แหละว่าม้าแบบม้ารักฮันนี่เนาะแล้วก็เราอยู่ด้วยกันมานานครอบครัวเราอยู่ด้วยกันมานานก็ มีอะไรก็อย่าลืมม้านะคือม้าอยู่ข้างๆฮันนี่เสมอแล้วก็ ฝากเบบี้ดูแลฮันนี่ด้วยนะคะเพราะว่ามารีกับยูดิวดูแลเขาดีมาก
ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้เต็มที่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะมา
ค่ะ
ขอตัวแทนทางฝั่งสูตรเขียวด้วยฮะ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ก็รักกันนานๆนะครับแล้วก็ ขอให้ ทั้งครอบครัวนี้นะครับ รักกันด้วยนะครับ
ครับผม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่กันครอบครัวทั้งสองก็ขอให้รักกันด้วยนะครับก็ อยู่ดีมีสุขครับมีแรงสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
นึกว่ากำนันนึกว่าปลัด
กระโดดทีนึง
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ผู้นำกระโดดทีหนึ่งฮะ
จะโปรยทานยังครับ
ไม่ใช่ฮะอันนี้
ไม่ใช่งานบวชฮะ
อันนี้งานมั่นฮะผิดงานแล้ว
ก็กล่าวยินดีกันหมดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวให้เบบี้ได้พูด กับ ฮันนี่หน่อยครับ
ครับผม <coughs> ผมก็
แล้วนายกได้ลงมาไหมเนี่ย
จริงๆผมก็รักผู้หญิงคนนี้มา ตั้งแต่แรกพบแล้วนะครับ วันนั้นไปเจอกันที่ ทำใหม่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเขาสนใจผมหรือเปล่า นะผมก็นั่นแหละแต่ผมเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้ดีเด่อะไร นะครับ แต่ ผมพอมีผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิต ผมก็เริ่ม เปลี่ยนความคิด ว่าผมจะเริ่มต้องดูแลใครสักคนแล้วผมจะต้องมีครอบครัว นะครับ นะ ผมไม่ได้มีความสามารถโดดเด่นอะไร นะแม้ว่าจะเป็นเรื่องทำงานเรื่องดูแลครอบครัว นะแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเรียนรู้เร็ว นะ <coughs> ครับแล้วผมก็ยังความสามารถยังน้อยนะครับผมก็ จะพยายามให้เต็มที่ดูแลผู้หญิงคนนี้ และครอบครัวของผม นะครับผมอยากให้ครอบครัวผมเชื่อใจและเชื่อมั่นในตัวผม มากๆนะครับว่า จงเชื่อว่าวันเนี้ยเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่วันข้างหน้าอาจจะมีไม่รู้ว่าจะมีขวากหนามหรือว่ากลีบกุหลาบ นะเพราะว่าทางในวันข้างหน้ามันไม่ได้ว่าจะเดินไปได้ง่าย นะแต่ขอให้เชื่อใจพี่ แล้วพี่จะทำให้ดีที่สุดนะ
ครับ
รักฮันนี่ที่สุดนะครับ แล้วก็ครอบครัว ของ ไทยโฮมทุกคนนะครับผม แล้วก็ ป้าด้วยครอบครัวป้า ครับผม ขอบคุณมากครับที่ เข้ามาร่วมงานในวันนี้ ขอบคุณทุกแก๊งทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ ขอให้ฮันนี่พูดกับทางเบบี้หนะครับ
หนู ขอบคุณ พี่ที่คอยอยู่ข้างๆหนูไม่ว่า หนูจะเจออะไรมา หนูมองไปทางไหนหนูก็เจอแต่พี่ ไม่รู้ว่า จะ ตอบแทนยังไง แต่สัญญาว่า หนูจะทำให้มันดีที่สุด หนูรักพี่นะ
กอดเลยกอดเลยกอดเลย
กอดเลยค่ะกอดเลยค่ะ
กอดเลย
กอดอีกเลยกอดอีกกอดอีกเลย
เอาเลยเอาเลย
ต่อไปนะครับขอเชิญทุกแก๊งนะครับขอเชิญทุกคนที่มางานนะครับร่วมถ่ายรูปกันตรงนี้เลยครับ เรียนเชิญทุกคนเลยครับ
เดินเชิญเลยครับเดินเชิญเลยร่วมถ่ายรูปด้วยกันครับร่วมกันเลย
หมอครับหมอ
เต็มนี้เลย
ใครเป็นหมอไหมฮะ หมออยู่ไหม
ครับว่าไงครับ
ฉีดยาให้ผมหน่อยได้ไหมเข็มเล็กได้ไหม
โดนหน่อยครับ
ได้ครับผมเห็นเซนานแล้วผมว่าจะเดินไปฉีดอยู่
ผมไม่ไหวจริง
ดีแนนจัดด้วย
เท่าไหร่ครับหมอ
คน
ครับผม
คุณฮะกระโดด
ล้นอย่างนี้เขาเห็นชัวร์ในภาพเห็นชัวร์
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเค
เกี้ยวลงมา
บางเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ
อีกคนหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ดินแดนเสียกว่าเอง
โอ้ยเท่
ขออนุญาตนะครับ
ยืนข้างเกงแดงก็ได้
ลอดช่องยืนเป็นเจ้าบ่าวเลยว่ะ
นี่ก็ลงเรือลำเดียวกันนะก็ดูแลรักษากันดีๆนะครับ
คุณลอดช่อง
เกี่ยวคุณมาก
เจ้าสาวค่ะ
คุณลอดช่อง
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ให้พีเอฟยืนหน้าเลย
ให้พี่เอฟยืนข้างหน้าพี่อิงยืนตรงกลาง
เดี๋ยวเชิญเข้าเฟรมกันด้วยนะครับ
นายยิงนั่งเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวตั้งให้เดี๋ยวตั้งให้เดี๋ยวตั้งให้
คุณลอดช่องขอท่าสไป
พี่นุ้ยลงมา
ไม่ลง
ไอ้นุ้ยลงมา
ผบ.ตรงนี้เลย
ตัวเล็กตัวเล็กมันไม่พอครับบีบเข้ามาอีกได้ไหมครับมันไม่พอ
โอโนโอโน
หนูมานี่มาหนูตามมานี่
น้าเดินข้างหน้าเลย
เฮ้ยใครไปโก้งโค้งวะน่ะ
อันนี้
มัน ให้ถามคนนึงได้ไหมอ่ะ
อันนี้ขอพิงไหล่หน่อย
เมื่อกี้ใครเรียกน้าปะ
มาตรงนี้ดีกว่าหนู
ช่องผมขอนั่งข้างรถช่องนะ
อ่ะโต๊ะปะ หนูรอพี่กว่าจะจบอ่ะหนูกินหมดไป4-5 อย่างละ
วิ่ง ถอดหมวกหน่อย
ข้างซ้ายมันนะ
พี่นุ้ยบังเฟรมอ่ะ
ชัวร์
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ นับได้เลยครับผม
เอาฮะทุกคน วันเดือนปี โอเคฮะ
เดี๋ยว ขอเชิญทุกคนเข้าแถวเป็น2แถวหน่อยนะครับเดี๋ยวผมแจกของ
แจ
ความรวยให้จากลูกสาวสองคน
ครับขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงาน
ทางออกเลยลูกเดี๋ยวยืนตรงบันไดคนละฝั่งเลยนะ
อะไรนะครับ
คนละฝั่ง
ใช่เมื่อกี้ผมนึกว่า
เดี๋ยวแจกของสำรวยเสร็จจะมีนะครับจะมีปาร์ตี้ที่นี่ต่อนะ
อย่าบอกนะว่าป้าซื้อกระชา
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมาก
ใช่ใช่
มาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อย
เราไปไหนต่อพี่
ขอบคุณนะครับคุณเดฟครับขอบคุณนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยต่อแถวเชิญเลยครับเชิญเลย
ครับผม
เชิญเลยครับ
ของเปีย
ตรงไหน
ตรงไหน
ขอบคุณนะครับคุณอิง
เนี่ย
เจอกันแน่
ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมให้
เมื่อไหร่จะเป็นวันของเรา
ไว้ โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
โจวันนี้
ไม่ครับไม่
ประชุมเรเบลครับผม
เนี่ย
ไม่เมื่อกี้กาชาอยู่
ไป เจอเรเบลครับ
ครับผม
รถพี่แฟนต้าอยู่เนี่ย
โคตรเท่
อยู่ข้างหน้า
รถโคตรเท่
เดี๋ยวแป๊บนึง